ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจของเราให้ชัดเจน ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราได้สร้างความรู้โตให้ต่อเนื่องเราได้ทำความเข้าใจว่าการเกิดการดับของใจเป็นอย่างไรใจเป็นบุญใจมีกิเลส ใจไม่มีกิเลสใจปกติ เราต้องสร้างตัวรู้เข้าไปวิเคราะห์เข้าไปอบรมใจ เราอบรมใจยังไม่ได้เพราะกำลังสติที่เราสร้างมีไม่เพียงพอ เรายังไม่เห็นการแยกการคลายใจที่คลายออกจากความคิด หรือว่าแยกรูปแยกนามตรงนั้นแหละความหลงหลงความคิดทำให้เกิดอัตตาตัวตน ในชั้นแรกเลย แต่ตามหลักของความเป็นจริงหลงมาตั้งนานแล้วแหละเพียงแค่การเกิดของจิตนี่ก็หลงมาเกิดอยู่ในภพของมนุษย์ ศรัทธาก็มีกันเต็มเปี่ยมความเสียสละ การฝักใฝ่การสนใจแต่การเจริญสติที่ต่อเนื่องเชื่อมโยงตรงนี้สำคัญ เราต้องรู้ด้วยเห็นด้วยเข้าถึงด้วยความรู้ตัวพลั้งเผลอได้ยังไงเราก็เริ่มใหม่ เราเข้าใจวิธีแล้วเราก็พยายามดำเนินตั้งแต่ตื่นขึ้นมาไม่ต้องไปกังวล ไม่เห็นไม่เข้าใจ พระพุทธเจ้าท่านก็สอนเรื่องชีวิตของเรานี่แหละ การได้ยินได้ฟังได้อ่าน ตำราต่างๆอันนั้นก็เป็นแค่เพียงแผนที่ เรายกกายของเราขึ้นมาเป็นแผนที่สร้างความรู้ตัวลงไปที่ของเรา ให้ต่อเนื่องรู้ลมหายใจเข้าออกรู้การเคลื่อนไหวของกาย การเกิดการดับเห็นอาการของใจเห็นอาการของขันธ์ห้า แยกได้คลายได้ตามดูได้ รอบรู้ในกองสังขารแล้วก็รอบรู้ในโลกธรรมพระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องอะไรอัตตาอนัตตาคำว่าโลกของพระพุทธเจ้าในโลกมันมีหลายโลกโลกภายนอกโลกภายใน โลกก้อนโลกคือกายของเราเนี่ยละก้อนโลกเรามาจัดการตรงนี้ให้เรียบร้อยไอ้โลกสมมุติภายนอกก็โลกธรรมในสิ่งที่เรามองเห็นสิ่งต่างๆนั่นแหละ เราจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยวิธีไหนโดยใจที่เป็นปกติโดยใจที่สะอาด เราก็ต้องพยายามกันอย่าไปเกียจคร้านไม่ว่าพระว่าโยมว่าชี อย่าไปเกียจคร้านถ้าเกิดความเกียจคร้านพระก็ไม่ดีชีก็ไม่ดี ต้องเป็นคนขยันขยันอบรมใจขยันละกิเลสขยันยังประโยชน์ให้มีให้เกิดขึ้นให้เต็มเปี่ยม เราก็พลอยได้รับอานิสงส์คนอื่นมาก็พลอยได้รับอานิสงส์ในสิ่งที่พวกเราทำการได้ยินได้ฟังได้อ่านมีกันเต็มเปี่ยมการลงมือทำก็ต้องพยายาม อย่าไปปล่อยเวลาทิ้งทุกลมหายใจเข้าออกมีค่ามากมายมหาศาล เป็นเรื่องของตัวเรา โชคดีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็ได้มีโอกาสได้พบอยู่ใน กึ่งของศาสนาอยู่ ยังมีศรัทธาน้อมเข้ามาศึกษาอีก เราก็ต้องพยายามเข้าให้ถึงสร้างความรู้สึกรับรู้ สัมผัสของลมหายใจให้ชัดเจนนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจให้รู้ทุกอิริยาบถนะ